จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการจับชุดสองตัวล่างหกชุดตรงๆให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับแนวทางนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ทางเราขอแนะนำการคำนวณจับชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรสองตัวล่างของเรานะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาหลักแสนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สามนะคะบวกห้าบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกกับหลัก สิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สามนะคะบวกสามคงที่นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดสองตัวล่างทั้งหมดได้หกชุดตรงนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักแสนนะคะเลขเก้า เก้าบวกสามนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะท่านผู้ชม สองบวกห้านะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด และชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขสาม สามบวกศูนย์ สองครั้งก็ยังสามนะคะท่านผู้ชมสามบวกศูนย์นะคะก็ได้สามนะคะได้เลขเด่นสาม สามบวกสามคงที่นะคะได้หก จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสองเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสามเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วสองสามนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักแสนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งนะคะได้สองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกห้านะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งนะคะได้แปด จากสำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่สองเลขหก หกบวกหกนะคะสิบสอง สิบสองบวกหก สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งนะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสามนะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเก้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสองเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเก้าและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักแสนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะคะได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกห้านะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า และชุดข้างล่างหลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขสาม สามบวกศูนย์ สองครั้งก็ยังสามนะคะสามบวกสี่นะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะได้สิบได้เลขศูนย์จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเก้าศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักแสนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกห้านะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดและชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบ สิบบวกสามนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามคงที่นะคะได้หกจากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสองเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามและเลขหกนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วแปดสามนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักแสนเลขห้า ห้าบวกห้านะคะได้สิบ สิบบวกสามนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกห้านะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า และชุดข้างล่างนะคะหลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขสาม สามบวกหกนะคะได้เก้า เก้าบวกหกนะคะ สิบห้า สิบห้าบวกอีกสามนะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกอีกสามคงที่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งจากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสามแป ด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกสามแปดนะคะสามแปดนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะ ชุด สองตัวล่างหกชุดตรงๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้ก็เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เจ็ดบวกห้านะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม และชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชมเลขเก้า เก้าบวกหกนะคะสิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกอีกสองนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามคงที่นะคะได้หกจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรสองตัวล่างหกชุดตรงๆของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขเจ็ดเลขสองและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามและเลขหกนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะจับชุดการจับชุดสองตัวล่างทั้งหมดได้หกชุดตรงๆนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้นะคะเจ็ดสาม เจ็ดหก สองสาม สองหก สามสาม สามหกนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณชุดสองตัวล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดจับชุดได้ทั้งหมดหกชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม ทั้งหมดหกชุดของเรานะคะเจ็ดสาม เจ็ดหก สองสาม สองหก สามสาม สามหกนะคะท่านผู้ชม เรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ